วันนี้ก็ Love Reading นิดนึงนะคะ ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้น ณ ตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เปิดมาตรงๆ ส่วนผู้ที่มาเจอคลิปนี้ นึกถึงเขาคนนั้น ความลับใดที่เขาซ่อนอยู่ในใจตอนนี้ hiding the secret นะ hiding หนึ่งนะคะ เปิดให้3 2 3นะคะ โอเค Let out let out walk away core release เดี๋ยวนะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือความลับของคนที่คุณนึกถึงที่มันซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้นมีหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเขาตอนนี้นะคะ มีความไม่แน่นอน ความสับสนเกิดขึ้นวุ่นวายใจนะคะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะ เหมือน release หรอ releasing เนี่ย cleaning healing healing จิตใจ healing ความรู้สึก เยียวยาความรู้สึกของเขาอยู่ตรงๆกำลังทำใจอยู่นะคะ กับเรื่องราวของเรา แล้วก็เหมือนแบบ เดินออกเดินจากไปแบบ เย็นชาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือน ไม่รู้อ่ะ มันไม่ ในใจของเขากับ ที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ เหมือนพวกคุณอาจจะรู้สึกว่าเดินออกจากกันมีเหมือนไม่มี หรือว่ามีความรู้สึกเย็นชาเกิดขึ้น นะคะ นี่คือความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ แล้วมีบางอย่างนะคะที่ มันเหมือนเป็น energy ของ cleansing เนาะ เหมือนทำความสะอาด หรือว่า healing จิตใจของเขาอยู่ หรือเขาเคลียร์ตัวเองอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ สับสนอะความรู้สึก สับสนไม่แน่ใจไม่มั่นใจในความสัมพันธ์มันขึ้นมาแล้วตอนนี้ อ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้มาดูสิคะ สิ่งที่มันซ่อนไว้ในใจของเขาเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ The Empress Devil ค่ะ หลายคนหลายท่านก็เผชิญอยู่กับพลังงานของความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะ ตรงๆ ถ้าไม่ใช่แสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณปล่อยผ่านไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรับนะคะแต่ถ้าใครที่อยู่ใน energy ของ toxic หรือว่าความรักที่มัน unhealthy อย่างเช่นแบบ ไม่ support นะคะ หรือว่า ดวงไม่สมพงษ์มันเป็นแบบเราพยายามจะทำสิ่งหนึ่งแต่เขาก็มาขัดเรานะคะ แล้วก็ทะเลาะกันบ่อย เห็นแก่ตัวใส่กันทำอะไรลับหลังกันอย่างเงี้ย เกิดขึ้น แล้วก็ ฝั่งหนึ่งเป็นแบบ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจนะคะแต่มันก็มีคำว่าเหมือนคู่เวรคู่กรรมเข้ามา คาม่าเข้ามาด้วยนะคะ Tower เข้ามา เหมือนอยู่ด้วยแล้วมันมีแต่ พลังงานของความรุนแรงบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของอารมณ์ นะคะ พูด คนที่มันจะเหมือนพวกคุณแบบบางคนกำลังเลิกกันอะตรงๆอะเลิกกันปุบปับฉับพลันกำลังจะจบกับพลังงานนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ฟังต่อถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะคะ มาดูว่า เขาคิดยังไงกับคุณนะคะตอนนี้ทำไมเขาถึงซ่อนความรู้สึกนี้ไว้ กับคุณเหมือนคุณแบบ มีเป้าหมายของคุณนะคะคุณชัดเจนกับเป้าหมายของคุณคุณไม่อ่อนโยนกับเขาแล้วอ่ะ คุณไม่อ่อนโยนกับเขาแล้วนะคะแล้ว เขาก็ยังคาดหวังเรื่องราวดีๆจากคุณอยู่ นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกเรามันอยู่กันแบบเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องครอบครัวเงิน ที่อยู่ที่อาศัยความมั่นคง เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ มันเฉื่อยชา มันไม่ได้ถูกจัดการความสัมพันธ์มันเฉื่อยชามันนิ่งนะคะ ตัวใกล้แต่ใจห่างก็ได้อะไรเงี้ยนี่คือเป็นสาเหตุนะเนาะอย่างที่เขารู้สึกกับคุณ มันเหมือน ปัญหามันไม่ได้ถูกจัดการมันไม่ได้หันหน้าเข้ามาเคลียร์ปรึกษาหารือกันน่ะ มันเป็นจังหวะที่ มันเป็นอะไรล่ะ สิ่งที่เขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณมันเป็นเหมือน โอเคฉันก็หวังว่า ทุกอย่างมันจะโอเคดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะแต่มันนิ่งมันเงียบเพราะว่าไม่ได้ work out together ไม่ได้ทำอะไรร่วมกันเลยอ่ะ ต้องการที่จะ เหมือนจะเป็นทีมเวิร์กอ่ะมันขาดตรงนี้ไปหรือเปล่านะคะ มาดูสิคะว่า คุณและเขาตอนนี้ เป็นยังไง ทะเลาะกันค่ะ คุณและเขาตอนนี้ทะเลาะกันแล้วก็รอเคลียร์รอจัดการนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบ ไม่ take action ทะเลาะก็ทะเลาะไปสิก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย แต่ก็ยังแบบ ยังคีปความสัมพันธ์ยังพยายามดำเนินความสัมพันธ์ให้มันไปต่อ นะคะ มันเจ็บปวดนะ มันมีความรู้สึกอกหักอะ เกิดขึ้นถึงจะอยู่ด้วยกันบางคนก็รู้สึกว่าเหมือนอกหักมันไม่ได้เต็มเต็มแล้วอย่างเงี้ยแต่บางคนตรงๆทะเลาะกันพวกคุณเลิกกันไปอันนี้มาดูความรู้สึกเขาเฉยๆก็มี ความรักมันแห้งมันขาดหายไป นะคะความรักมันขาดหายไป สามดาบมันไม่ได้รดน้ำมันไม่ได้แบบ เยียวยามันไม่ได้มอบสิ่งดีๆให้กันแล้วอย่างเงี้ยกับความเจ็บปวดเหมือนหัวใจมันแตกสลายไปอะแต่แบบเหมือนแก้วที่มันแตกอะแต่มันก็ไม่ได้รับการแบบ มาดูแล หรือว่า เอามันมาต่อมันก็ไม่เหมือนเดิมอะเนาะ มันต้องมีแต่การแบบ เติมเต็มเท่านั้นนะคะพยายามใหม่เติมเต็มใหม่มอบความรักมอบสิ่งดีๆให้กันแต่มันไม่มีไง มันไม่มี แล้วเขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ ยากมากเรามันต่างกัน ตอนนี้คุณกับเขามันต่างกันมากอะค่ะ แตกต่างนะคะต่างคนต่างมุ่งหน้า ไปที่เป้าหมายของตัวเอง นะ แล้วก็ เขาเองเขาก็อยากจะปรับตัวอยากจะกลับมานะคะอยากปรับตัวอยากจะกลับมา นี่ อยากที่จะแก้ไขปัญหาอยู่นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะมาดูว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มต้อง ใช้ความ ถ้าจะ work together ถ้าจะ team work ด้วยกันถ้าจะกลับมาคุยกันต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อสัตย์ ในทุกๆวันนะคะต้องมีความพยายามต้องซื่อสัตย์แล้วก็มีความแบบ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะไว้ใจได้เชื่อถือได้แล้วก็ต้องมีความรักที่บริสุทธิ์ใจพยายามแสดงถึง ความแบบ ความหวังดีอะ เพราะความหวังดีมัน คนที่คุณคุยด้วยมันหรือว่าคนที่คุณถามถึงมันจะเป็นอาจจะเป็นความรักที่เราอะเคยรักกันแบบรักแรกพบมานะคะรักแรกพบมาแต่เอาล่ะพวกคุณจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้ตัดสินใจเพื่อจะหาแนวทางหรือว่า ตัดสินใจอะไรก็ได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์ต่างคนต่างได้รับผลลัพธ์ที่ดีอะประมาณนั้นนะคะ โอเคนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ